โรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ คุณครูผู้สอนทีโชคครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้ง พบกับ Teacher โชคนะครับ วันนี้ Teacher มาในรายวิชาการงานอาชีพ ในเรื่องของงานเกษตรนะครับ วันนี้นะครับ Teacher ก็จะมาทบทวนนะครับ เกี่ยวกับงานเกษตรนะครับ ในส่วนของประเภทของผักสวนครัวนะครับ เดี๋ยว Teacher นะครับก็จะพานักเรียนนะครับ ไปรู้จักกับผักสวนครัวต่างๆเลยนะครับชนิดแรกเลยนะครับ เป็นผักสวนครัวที่ใช้ผลและฟักเป็นอาหารนะครับ แตงกวานะครับ นักเรียน นักเรียนสามารถนำแตงกวานะครับ ไปประกอบอาหารได้โดยการผัดหรือว่ารับประทานกับข้าวผัดได้นะครับ บวบนะครับ นักเรียน นักเรียนเคยทานไหมครับ นักเรียนสามารถนำไปผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ นักเรียน นักเรียนยังสามารถเอาไปผัดถั่วได้นะครับ ผัดพริกแกง หรือว่าใส่ส้มตำก็ได้นะครับ ฟักเขียวนะครับ ถั่วลันเตาครับ นักเรียนชอบไหมเอ่ย อ่า แน่นอนว่านักเรียนหลายคนชอบถั่วลันเตามากนะครับ เพราะว่ามันหอมแล้วก็มันอร่อยด้วยครับ นักเรียนสามารถนำไปผัดได้ครับ มะนาวนะครับ นักเรียน นักเรียนสามารถไปใส่ยำวุ้นเส้นได้ หรือว่าส้มตำก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ มะระนะครับ มะระนักเรียนอาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันจะมีรสขมแต่บางคนชอบนะครับ เพราะว่ามะระก็จะมีความหวานอยู่ในตัวนะครับ และก็ขมไปด้วยนั่นเองครับ นักเรียนทานกับก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ได้นะครับ หรือว่าทำเป็นแกงจืดยัดไส้วุ้นเส้นก็ได้นะครับต่อมาครับฟักทองนะครับ นักเรียนหลายคนชอบกันเลยทีเดียวนะครับ ฟักทองสามารถเอาไปทำสังขยาฟักทองก็ได้นะครับ เอาไปแกงก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นพริกพันธุ์ต่างๆนะครับ นักเรียนก็อาจจะนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดเลยนะครับ รวมถึงมะเขือด้วยนะครับ มะเขือพันธุ์ต่างๆนะครับ จะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเปราะ มะเขือม่วง มะเขือยาวนะครับ นักเรียนก็สามารถนำไปประกอบอาหารก็ได้นะครับ โดยเฉพาะ Teacher นะครับ ชอบรับประทานแกงกะทินะครับ ที่ใส่มะเขือด้วยนะครับต่อมานะครับ ชนิดที่สองนะครับ เป็นผักสวนครัวที่ใช้รากลำต้นใต้ดินนะครับ และหัวเป็นอาหาร อย่างแรกเลยขิงนะครับ อย่างที่สองหอมหัวแดงนะครับ นักเรียนสามารถใส่ยำก็ได้นะครับ กระเทียมนะครับ ข่า หอมหัวใหญ่ ขิง และหัวไชเท้านะครับ ชนิดที่สามเลยนะครับผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหาร ผักชีนะครับ โหระพา กระเพรา คะน้า ผักกาดหอม ตะไคร้ สะระแหน่ ผักกวางตุ้งไทย ผักบุ้งจีน ผักชีฝรั่ง ตำลึง คืนช่ายนะครับ
ชนิดที่สี่นะครับ ผักสวนครัวที่ใช้ดอกเป็นอาหารนะครับ หนึ่งเลยนะครับ กะหล่ำดอก สอง ดอกสโหน่ สาม ดอกแค สี่ ดอกขจร ห้า ดอกกุ้ยช่ายนะครับ
ต่อมานะครับนักเรียนชนิดที่ห้าแล้วนะครับ ผักสวนครัวที่ใช้กาบใบและก้านเป็นอาหารนะครับ นักเรียนมาดูกระเทียมใบนะครับ ต้นหอม กุ้ยช่ายขาว กุ้ยช่ายเขียว และคูนนะครับ
สรุปนะครับนักเรียนประเภทของผักสวนครัวนะครับ หนึ่ง ผักสวนครัวที่ใช้ผลและฟักเป็นอาหาร อย่างเช่น แตงกวา บวบ ถั่วฝักยาว ฟักเขียว มะนาว มะระ ฟักทอง และพริกพันธุ์ต่างๆครับ สอง ผักสวนครัวที่ใช้รากลำต้นใต้ดินและหัวเป็นอาหาร อย่างเช่น ขมิ้น หอมแดง กระเทียม ข่า หอมหัวใหญ่ และขิงครับ สาม ผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหาร อย่างเช่น ผักชี โหระพา กะเพรา สะระแหน่ ผักกวางตุ้งไทย และผักบุ้งจีนครับ สี่ ผักสวนครัวที่ใช้ดอกเป็นอาหาร อย่างเช่น กะหล่ำดอก ดอกสโหน่ ดอกแค ดอกขจร และดอกกุ้ยช่ายครับ ห้า ผักสวนครัวที่ใช้กาบใบและก้านเป็นอาหารนะครับ อย่างเช่น กระเทียมใบ ต้นหอม กุ้ยช่ายขาว และกุ้ยช่ายเขียวครับ
สุดท้ายคลิปนะครับ teacher มีการสอบเก็บคะแนนนะครับ T สี่ นะครับ ก่อนที่นักเรียนจะลงมือทำนะครับ นักเรียนอย่าลืมระบุชื่อนามสกุลเลขที่ห้องให้ชัดเจนนะครับ teacher จะได้ตรวจงานให้นักเรียนได้อย่างถูกต้อง และลงคะแนนให้ถูกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ